อยู่ด้วยกัน ได้ความรักความอบอุ่นที่ดี อยากบอกว่ารักป๊ากับแม่ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ เป็นส่วนหนึ่งของในงานนี้ค่ะ ที่ช่วยเราแล้วก็ คอย อย่างวัดเนี่ยก็ช่วยคอยไปถ่ายรูปให้ แล้วก็พี่ฝ้าย พี่หวาน แล้วก็พี่ปิ่น พี่แพท แล้วก็ทุกๆคนที่มาช่วยงานนะคะ อยากจะขอขอบคุณมากๆเลย
นี่คือคำขอบคุณจากเจ้าสาวค่ะ ต่อไปเป็นเจ้าบ่าวกล่าวขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ เจ้าบ่าวต้องขอขอบคุณคุณแม่มาลีคันธลักษณ์ที่ เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนจน เติบโตมาทุกวันนี้ ก็ต้องบอกว่ายังต้องการการเลี้ยงดูจากแม่อยู่ตลอดนะครับ ก็ เพื่อนๆพี่ๆที่เคารพที่รักทุกท่าน เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผม ครับร่วมเดินทางด้วยกันมาตลอด และเราก็จะอยู่กันด้วยตลอดไป ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่าน ขอบคุณเจ้านาย ขอบคุณพ่อแม่เจ้าสาวที่ เมตตาให้ผมได้ดูแล เจ้าสาวคนนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ